สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาตรวจรับรองแหล่งผลิต GAP พืชนะครับเป็นการต่ออายุ เมล่อนนะครับ ของเทพมงคลฟาร์มอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดมหาสารคามนะครับ เกษตรกรก็จะมีอยู่ทั้งหมด นะครับ17โรงเรือนนะครับพันธุ์ที่ปลูกก็เป็นพันธุ์ แจ่มจันทร์นะครับ ก็ในโรงเรือนก็จะมีทั้งหมด150 ต้นนะครับขนาดโรงเรือนก็ 6.4 นะครับคูณ 14 นะครับการให้น้ำนะครับของเกษตรกรก็จะเป็นการให้ระบบน้ำหยดนะครับ <coughs> นะครับ การปลูกเมล่อนนะครับก็จะมีการขึ้นเชือกนะครับ การขึ้นเชือกนะครับโดยจะ1ต้นนะครับก็จะให้เหลือ1ลูกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูโรงเรือนอื่นนะครับการจัดการภายในแปลงภายในฟาร์ม นะครับ ครับ สำหรับพันธุ์นี้นะครับก็จะเป็นพันธุ์หยกสวรรค์นะครับ หยกสวรรค์โรงเรือนนี้ก็จะมีทั้งหมด150ต้นเหมือนกันนะครับก็จะหยกสวรรค์กับแจ่มจันทร์ก็จะต่างกันตรงที่แจ่มจันทร์เป็นสีเหลือง นะครับหยกสวรรค์ก็เป็นสีเขียวนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับอาจจะให้ดูนะครับส่วนวิธีการนะครับก็จะใช้การปลูกที่เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีการ ขึ้นเชือกนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีการผสมเกสรนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์เกษตรกรนะครับ
จากรอบสระนะคะ เติมลงบ่อค่ะ
รอบสระหมายถึงว่าสระสูบเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ มันจะเป็นน้ำฝนนะคะ
เวลาไปแพ็คอันนี้เราขายเอาเม็ดหรือว่าขายเอาผล
อันนี้ผลสดค่ะ
ขายกิน ผลสดขายกินเนาะ
ค่ะขายกิน
ทีนี้ พี่ แบมือนะครับ อ๋อนึกว่าเล็บ มีถุงมือปะ
ขนาดมีถุงมือบ่
ถุงมือผ้าก็ได้
ข้อยก็บ่ได้พกถุงมือนะ
ถุงมือ
มีปะครับ
บ่มีค่ะบ่ได้เอามา
บ่ค่ะ
ไม่มีก็
วันหน้ามือขาวมากได้
ยัง
เอายืมใครก็ได้มีไหมเอ่ย
ไม่มีเลยมันอยู่ข้างล่างนู่นนะคะ
บอกเอาถ้างั้นก็
ตรง
ถ้างั้นไม่เป็นไรครับถ้างั้น กลับพอได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับเอา เพราะว่ามันไม่ได้กินเปลือกหรอกเอามาครับ
ไปมืองามน่ะ
ไป เอาเจ้าเป็นเกษตรกรเหมียไป
อันที่
แปลง แกจะถ่ายรูปเฉยไหม
ถามอยู่หน่อยนึง
เดี๋ยวนะครับ
พอดีว่าเนี่ยถ้าไปเกี่ยวกับ
เห็นบ่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
มัน
ได้ไหมอ๋อได้ได้
เดี๋ยวโปรแกรมที่สอนให้
ไอ้ที่บันทึกฉีดยา
ครับเอาทีนี้พอตัดเสร็จปุ๊บ
แค่วันที่
แล้วก็วางครับวางทีนี้ พอวางเสร็จปุ๊บ เขายกเข่งยังสี่ต้องสองคนเดียว ครับอีกคนนึงไปไหนแล้ว
คนหนึ่งอยู่ในโรงค่ะ หัวหน้า ยืมยกเข่งซอยข่อยเนี่ย
เอาพี่เสื้อลายสก๊อตก็ได้
หัวหน้า มันยกเข่งซอยเนี่ย
เจ้าก็โยกเองรถอย่าง
อัน
บ่แม่นไปให้ยก
ใส่กระเป๋าก่อน
ถุงนอนจ้ะ
นะครับ ปึ๊บ อันขยับเข้ามาหน่อยครับ ครับโอเคครับทีนี้ก็การขนย้ายจากโรงเรือนนะ มันก็สิเป็น ปึ๊บ ป่ะครับวันนี้เอาไปวางใส่ท้ายรถ
แต่
ทีนี้ลงแพ็คอยู่ไหนครับ
ลงแค่อยู่ข้างล่างค่ะ
อยู่โน่นป่ะอ๋อ
อยู่ที่ออฟฟิศเลยค่ะ
อยู่ที่ออฟฟิศเพราะว่าต้องเอาไปสาธิต
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องวิวสาธิตให้ดูก็ได้
ครับก็ได้ให้วิวเป็นคนแพ็คก็ได้ เปิดท้ายเด้อ เอาอันนี้ออกเลยเด้อ ว่ามันคือสกปรกครับวะ มีหัวน้ำมันพูนะ เอานี่ออกครับเอานี่ออก ครับ
มา
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อัน เก็บหญ้าออกให้ผมนะครับ มีไม่กวดไหม
เดี๋ยวเอามาก่อน
ไม่กวดมาเฮ้ยไม่ได้ต้องเป็นพี่คนโน้น
พี่น้องคุยกับ
สัมภาษณ์บ่ แล้วถ้างั้นวิวก็ได้เอา เดี๋ยว แกชื่อพี่อะไรนะ
พี่หนุ่ม
อ่ะยกทำท่าอันจากข้างล่างก่อนเอาหนึ่งเดี๋ยวนะเอาเลยยกขึ้นฝาท้าย โอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว จุดตรงนี้ทีนี้ก็จะเหลือไปแพ็คตรงโน้น
ขนาด
เพราะว่าการขนย้ายจากแปลงก็ไป
เอาตะกร้านี้ไหมล่ะ ได้ยกตะกร้านี้ไปใส่จากนู่น
จีเน็ต อ่ะ เอาจากบ่ต้องเบิร์ดก็ได้มั้ง
สามลูกก็พอ
สามลูกก็พอลูกเดียวลูกใกล้เคียง
ลูกใกล้เคียงกันน้องบิว
ครับแล้วก็ใส่กล่องบะเนี่ย อ๋อใส่เสื้อก่อนเนาะ
เดี๋ยวมีโฟม ปกติแล้วว่าที่นี่พอแต่งเสร็จปุ๊บก็จะเช็ดด้วยไฮเตอร์ค่ะฆ่าเชื้อ
เออ ไม่ต้องเด้อ
ไม่ต้อง
ได้
มันจะเสี่ยงต่อสารเคมีตกค้าง
อันนี้แจ่มจันทร์เนาะ
ใช่ค่ะแจ่มจันทร์
ถ้าหยกสวรรค์สีเขียว
ยกสวรรค์สีเขียว
บารมีสีไหน
บารมี
ช้าๆให้พี่อ้อมหน่อยลูกสุดท้าย
เอาลูกนี้
พี่ดูแล้วเร็วเกิน
เอาโอเค
แล้วก็จะมีใส่แท็กให้ใส่แท็กไหม
ครับเอาใส่ทีนี้แพ็คเราขายออนไลน์เนาะ
ใส่เลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เน้นขายออนไลน์แต่ว่าถ้ามีลูกค้ามา
ดูแท็กก่อน
มาซื้อที่นี่ก็ขาย
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ขอดูด้านหลังหน่อย
ด้านหลังไม่มี
ไม่มีโอเคนึกว่าใส่เลขกสเยอะเลย ใส่ได้นะไม่ได้ว่าแต่ จะดูว่าสัญลักษณ์ ต้องไม่น้อยกว่า 1.5 นะ
คือคล่องดีใช่ปะทำบ่อยป่ะเนี่ย โอเค นี่ใส่ ตัวเดียวเอา ปั๊บมันนี้เอาใส่กล่องบัดเนี่ย
เดี๋ยว สามลูกหน่อย
เออ
ใส่แท็กหมดสามลูกทำไมเลยไหมคะ
ได้ใส่ได้อีกลูก
เอา
อันนี้น่าจะ
สองสาม
สองลูก ผมใส่
ใส่แท็กทั้งหมดหน่อย
เออใส่แท็กเอา
สามลูกน่าจะใส่ไม่ได้
เออสองลูกพอ
สองก็ได้
ดี
ไม่เป็นไรสาธิตเฉยๆ ด่านนี้หนึ่ง เดี๋ยวสงสัยอีกกรรมการขี้เกียจ
ขี้เกียจตอบเลย
ตอบอธิบาย
เอา ปึ๊บเอาทีนี้ซีนบัดนะเอ๊ะไม่ต้องซีนก็ได้มั้ง
ลองปิดธรรมดาได้ไหม
ลองปิดปิดธรรมดา
อยู่ไหม น้องวิวมองกล้อง
เอาเอา
เดี๋ยว
เอา
ยัง
อันนี้วางแบบนี้คือกันนะ เอาถือ
อ่า
มันจะดีด
ตะแคงหน่อยนึง
เออ เอา เดี๋ยวนะเอาหนึ่งสองเดี๋ยวนะเดี๋ยวรูปหนึ่ง เอาหนึ่งสอง อ่ะโอเค เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวหนู
เออพอดี
59.4
ลง เหลือลูกหนึ่ง
ปึ๊บเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เอาหนึ่งสอง เอาเลย
อันไหน อันนี้นะ
ข้างใน ตะกร้าสีไหนที่เราเก็บใส่สีน้ำเงินใช่ไหม
เวลาหนูจะจับตัดแต่ง บกวงบกวงใส่ลูกนะ
ปกติไม่ได้ลองค่ะ
ไม่ลองใช่ไหม
ตัดแต่ง
เอาออกออก